สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่เซเรียอาอิตาลี โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างอินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างปาร์ม่าคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามจูเซปเป้มันซา ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านอันโตนิโอจูอา และก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอท AI วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอทของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆต้องรำคาญไลน์บอทของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ด1คู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @440GNGCA หรือสแกนได้ที่ QR Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 3 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 1 ประตู วันนี้ทางด้านเจ้าบ้านทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานของกุนซือซิโมเน่อินซากิผลงานในลีกกำลังดีมาก ไม่แพ้ใครมา 8 เกมติดต่อกันสภาพความพร้อมในเกมนี้ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ตัวเจ็บ ยังเป็นหน้าเดิมแต่มีข่าวดีคือฟรานเชสโก อาเชบีกับคาร์ลอส ออกุสโต 2 แนวรับกลับมาฝึกซ้อมได้แล้ว ด้านการจัดทัพคาดว่านิโคโล บาเรลา ฮาคาน ชนาโนลูและเฮนริก คิตายานจะคอยสร้างสรรค์เกมในแดนกลาง สนับสนุนคู่หัวหอกอย่างเลาตาโร มาติเนส และมาคุตูรามที่กำลังฟอร์มร้อนแรง มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนปาม่ากันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 11 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตูเสีย 8 ประตู วันนี้ทางด้านทีมเยือนปาม่าภายใต้การนำทีมของกุนซือฟาบิโอเปกเคียผลงานในลีก 5 เกมล่าสุดเก็บชัยชนะได้ 2 นัดแต่สภาพความพร้อมมีปัญหาเล็กน้อย เพราะนอกจากตัวเจ็บหน้าเดิม ยังเสียกาเบรียลชาปองติเยเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งราย การจัดทัพคาดว่ามาเตโอกันเชลลีรี เดนิสมันและอานัทฮัตโมฮัมเหม็ดจะคอยสร้างเกมในแดนกลาง สนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างโยอันบอนนี่ที่ยังเป็นความหวังในเกมรุก 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ อินเตอร์มิลานจะมาในระบบ 3-5-2 นำทีม โดยยานซอมเมอร์ ยานวิสเซต สเตฟานเดอฟราย อเลซานโดรนบาโตนี เดนเซลดุมฟรี นิโคโลบาเรลา ฮาคานชันฮาโนลู เฮนริก คิตายาน เฟเดริโก ดิมาโก เลาตาโร มาติเนส มาคุสตูราม ปาม่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยไซออน ซูซูกิ โวโยคูลิบาลี เอนริโก เดลปราโต โบตอน บาลอฟ เอ็มมานูเอเล วาเลรี ไซมอน โซม มันเดลากีตา เดนิสมัน อานัทฮัตโมฮัมเหม็ด มาเตโอ กันเชลเลียรี โยอันบอนนี ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านอินเตอร์มิลาน ชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 5 ประตู อินเตอร์มิลานกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดีมาก ไม่แพ้ใครมา 8 นัดติดแถม ยังได้เล่นในบ้านตัวเองแม้จะมีเกมกลางสัปดาห์รออยู่แต่ศักยภาพทีมก็ยังเหนือกว่าปาร์ม่าชัดเจน ด้านทีมเยือนอย่างปาร์ม่าแม้ฟอร์มนอกบ้าน 5 เกม หลังจะยังไม่แพ้ใครแต่ส่วนใหญ่เป็นการเสมอมากกว่าชนะ และแน่นอนว่าการมาเยือนสนามของอินเตอร์วันนี้ถือเป็นงานหนักที่ต้องลุ้นเหนื่อย เปอร์เซ็นต์ที่อินเตอร์มิลานจะชนะอยู่ที่ 75% เปอร์เซ็นต์ที่ปาร์ม่าจะชนะอยู่ที่ 10%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าอินเตอร์มิลานเปิดบ้านชนะปาร์ม่าไปด้วยประตู 2 ประตูต่อ 1 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ